พี่น้องลากลากแล้วครับลากแล้วครับ ไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้ง เอาเบิ้ง ไปเบิ้ง เอา มันบ่จมวะ โอ้งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ <laughs>
ตกใจมากเลย
งามอยู่พี่น้องงามอยู่ ใส่สวยเลยครับนี่ ใส่สวยใส่สวยครับนี่ ใส่กำลังงามเลยพี่น้องนี่ครับนี่ เอ้ย งามครับพี่น้องมันมันแล้วครับ แต้มแรกครับพี่น้อง หลากวนไปวนมาอยู่
เดี๋ยวมันโดดลงน้ำมัน
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปครับ ทำงานแล้วครับ ลากแล้วลากแล้วเอา ลากแล้วลากแล้วใหญ่มาลากกับป้าเด้ ใส่ละ ใส่ละเบ็ดอยู่ใส่ละ ถึงแล้วนะอาเลย พูดพี่น้องคุณ มันโดนอะไรได้น่ะ
โอ้ ว่าอะไรวะคุณอ่ะ
โอ้กระแตมาย่อยๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงมือบ่ดงถึงมือ น้ำมันเลิกได้หมองนี้มันอยู่หมองนี้แหละ เอาขึ้นเลย นั่นเห็นบ่อู้ใส่สวยๆเลยว่ะ โอ้ยใส่สวยแล้ว
ไป
แม่มันมาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใหญ่โอ้ย
ลากแล้วครับพี่น้องลากแล้วลากแล้ว สองหลังเลย ใกล้หญ้าพุ่นพี่น้องเอ้ย อู้ปลาบ่อนอยู่ในป่าพุ่น หลุดน้ำกันครับ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วอู้ มันหมันมันหมันครับ หลุดพอดี มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ ส่งลากได้พี่น้อง ส่งลากครับนี่อยู่ไกลหญ้าขนาดเลย เดี๋ยวถ้าลุ้นน้ำกันพี่น้องอ้วยไปพุ่นแล้วอ้วยไปพุ่นแล้ว ลุ้นน้ำกันครับ เอาตัวพุ่นลากแล้วลากแล้วตัวพุ่นเอา โอ้ สองหลังเลยพี่น้องบัดนี้เอา ลุ้นกันครับ หลังในก่อนพี่น้อง หลังนี้บ่ตีงเคียงแล้ว หลังนี้ลากแล้ว เอา น้ำมันตื้นครับพี่น้องมันเอาแน่นอนบ่ได้ ไฟก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ มันหมานมันหมาน มันหมานครับมันหมาน นี่ครับพี่น้อง โอ้โหใส่สวยเลยครับ
ข้างดำ
โอ้ยปลาข้างดำตัวนี้
ข้างดำเบิดได้หลายเลยนะ
เออกะตัวสำนีเอาอยู่ อันน้อยกว่านี้บ่ต้องเอาข้างดำตัวสำนีพอได้อยู่ทอด
ทอดกรอบกินกับตำหุ่ง
เออสำนีพอได้อยู่ โยนลงขันพอหมูมันโยนลงบ่ได้พูนตอดได้แล้วพูน
จมเลยว่ะเนี่ยผมมันลากเข้าไป มันชิดแห้ง
ตอนนี้ไงก็หลายได้อยู่นี่มันออกมาซื่อ
ชิดแห้งผม
เอาโอ้ย
เสียค่าระเบลเลย
<laughs> เอาละเอาละมันถือกระเดียละ ปล่อยมันตัวนี้ปล่อยมัน ปล่อยมันใหญ่ก่อน
แล้วมันกินตะกูดังปุ่น
โอ้ลุง เหี้ยยังเนาะครับนี่
เงี้ยกุ้งครับเงี้ยกุ้งพี่น้อง
อ๋อใหญ่คักใหญ่เลย
อ่า เงี้ยกุ้งกุ้งใหญ่เด้อเขาซื้อมาเขาเด็ดเอาหน่อยๆเพราะมันอบง่ายๆนี่นะ
คุณอ่ะ งามเนาะครับเนาะ
เออไข่เตรียมท้องกันได้บ่นี่เราเบิ่งเนาะ
เมียนครับ
สิมันไข่เด้เนี่ย
โอ้มากินได้ยังไงวะ
ไข่ตัวมันออกมาได้นอนของคักเนาะ
ครับผม พี่นะพี่น้องติดอยู่ไหนพี่
วาสนา ติดอยู่ในทรงหมดแล้ว วาสนา
เอาลากอีกแล้วลากอีกแล้วลากอีกแล้ว มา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 พี่น้อง <laughs> เอาย่ามนี้ละ <laughs> โว้ย พี่น้องเอ้ย
ตายเนาะเลยสิใส่วะ
<laughs>
ตายแล้วไม่มีสิใส่วะ
โอ้ยเยี่ย
โอ้น่าบอกว่าเลย
น้ำวกวาบเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆโน่ดู โอ้โหสวยๆเลยว่ะ สวยสวยสวยหมันแล้ว
เขาหลับไปนี่มันจะเป็นยังไงวะ
ไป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 ตัวนี้ก็ไล่แล้ว ไล่แล้วพี่น้องไล่แล้วไล่แล้วมา มา ไล่แล้วพี่น้องไล่แล้ว เอารุ่นเก่าแล้วมั้งนี่ รุ่นไหนอีกเนาะนี่เนาะ ไปจมมึง จมไป มา เอา
นั่นน่ะคันมันได้กินแล้วเป็นหมูได้ชุดหนึ่งก็ทันดอก
เอาคือเก่า
กูจะได้ไปหาหมูได้บ่เนี่ย
เอาคือเก่าบ้านี่
แต่ว่าขันตัวหนึ่งกินกินมัน
เอาเอาหมดอ่ะพี่น้องเอ้ย
เอามา
ช่วง พี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไล่อีกแล้วครับไปไป ไป โอ้ยเบ็ดไปของกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลากเบ็ดไปของกันแล้ว
ไป
พี่น้อง
ไปย่อไป
สองหลังมานี่จุ่มใส่กันเลยบัดนี้เอาหมูนี่ปุ้ยเลยบัดนี้ หมูนี่ปุ้ยเลยบัดนี้เอา บ่ต้องมาเด้อ ตัวไหนวะ
เดือนหกฝนตกใหม่ๆ
ถือแล้วถือแล้ว โอ้โหพี่น้อง
ฟ้าคอใหญ่
โอ้ปลาเข็งงามอยู่ตัวนี้ไข่เต็มทองเลยวะ ไปไปเก็บเก็บเก็บ หล่นแล้ววะพี่น้องตัวนี้ โอ้ถือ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 โอ้ไข่อยู่ตัวนี้ ไข่อยู่ ตัวนี้ไข่อยู่ พี่น้อง มันหมานมันหมาน มันหมานมันหมานแล้ว มันหมานแล้วครับตัวนี้ ผมไม่ใช่ล่ะ มามา โอ้ สองอันเลยพี่น้อง หุ่นน้องอาเด็กอันหนึ่ง ยกเบิ้ง ปัดนี่แหละพี่น้องเอาหน่อยกินสักหน่อยนะครับ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง หน่อยกินสักนี้ละ ของแท้ครับ สักนี้กำลังมกหมอเลยพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ เอา ตอนนี้แล้วพี่น้องพุ่นสองหลังเลย
กูข้านจับเลยไหม โอ้ยมันออกรถตัวนี้ไหม มันบีด มันโดดเวลาเนี่ย
เอา เอาสูมือสูมือบักใหญ่เลยนี่ เออ ตัวนี้ปลานิ่นมานี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่งามๆเลยพี่น้องไอ้บัดนี้ ตัวนี้ใส่สวยครับ ตัวนี้ใส่สวย เอ้ยจังเลยตัวนี้วะ พี่น้องเอ้ยกาสิมัน น้องอาด ได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ โอ้โห ข้างดำพี่น้องตัวนี้ ตัวหุ่นลากอีกแล้วครับลากอีกแล้วตัวหุ่น ไปแล้วไปแล้วไปไปลูกไป โอ้ยเหรียญเนื้อ ลากเลยพี่น้องลากอีกแล้ว
ลมบ่ได้พัดมีแต่ความหนาว
มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับพี่น้องหลังไหนสิ ทำงานก่อนหุ่นสองหลัง โอ้หุ่นก็จมเลย ถือหรือว่า ไปแล้วหุ่นพี่น้องไปแล้ว โอ้ย เอา สีขาวพี่น้องเอาไปหูพี่เหรอ เอาไปก่อน แหกมัน เอาไปแล้วหุ่นครับไปแล้ว เอา สองหลังเลยบัดนี้เอา คุณพี่น้องคุณลุ้นกันครับ
ดู ของผมผมว่าอยู่
นั่นแหละถ้าปลาใหญ่
โอ้ยตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
กินแตะโดนผมแม่ปัว
นี่ต้องรุ่นรุ่นอาจารย์พี่น้อง
กินแตะโดนกูว่างขั้นสองเทียละ
โอ้ยตัวนี้ใหญ่แห้ง รุ่นอาจารย์เลย
อ้วนเนาะ
อ้วนตับเลยตัวนี้
คือคือปลาขาวเนาะ
คือปลาขาวอีไทยเนาะ
แมนแมน
ไปขายปลาขาวอีไทยเลยพี่น้อง
เออได้ต้มแล้วล่ะพี่น้องบ้านเนี่ย
ได้ต้มแล้วโอเคโอเคครับ
ครับบ่ต้มกับเปี้ยงตำบักหุ่งละมื้อเนี่ย
หมูต้มกับปิ้งได้กินแท้แล้วมื้อนี้ได้กินข้าวเที่ยงแท้ ครับผมนี่ครับพี่น้องมันมาแล้วครับ มันมาแล้ว ใส่สวยๆครับ
ตาหมูเหรอ
นี่พี่น้อง ใส่นี่นี่เมียบดาครับใส่นี่ ปุ่นต่อได้แล้วครับต่อได้แล้วตัวปุ่นปล่อยมันไปก่อน โดนแล้วครับมันมาแล้ว นะ
บ่ซ้ำกันนี่แหละว่าหันโดดขึ้นเนี่ย
เออสำนีกำลังงามเนี่ย
เดี๋ยวมันดีก็ญี่ปุ่นมาเยอะ
มันมาแล้วพี่น้อง งามๆสวยๆครับ โอ้ตัวกำลัง พอดีเลย
โอ้ยมันแพ้ออกมามันหน่อยเถอะ
โอเคครับพี่น้อง
เออมันติดแล้วมาเยอะ
มันมาแล้วครับ
น้ำมันเตือน น้ำมันเตือนแล้วส่วนน้ำมันเลิกมันมาซ้ำไหนแล้ว
ไปแล้วพี่น้องไปอีกแล้ว
เอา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 แม่ที่เอายังไงน่ะเหี้ยปลาเห็นแล้วเพี่ยโอ้ตัวใหญ่ดูน่ะ
โอ้มันหมาน
ให้ไปญี่ปุ่นได้เนาะ
มันหมานครับมันหมาน <laughs> มันหมานอยู่พี่น้องเอา โอเคครับ